สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ ZFX Education Series อี พี ที่ ยี่สิบ อี พี นี้เราจะมาอธิบายกันว่าองค์ประกอบของแท่งเทียนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ และก็ความหมายแฝงของแท่งเทียนแท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะสื่ออะไร ถ้าใครไม่เคยรู้มาก่อน ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสำหรับองค์ประกอบของแท่งเทียนจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และความหมายแฝงที่แท้จริงคืออะไร ไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มต้นกันที่องค์ประกอบของแท่งเทียนก่อนนะครับ องค์ประกอบของแท่งเทียนนะครับ มีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมด หก อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับ ราคาเปิด สอง ราคาปิด สาม จุดสูงสุด สี่ จุดต่ำสุด ห้า ไส้เทียน และ หก เนื้อเทียนครับ ปะดูตามภาพกันนะครับ ราคาเปิดอยู่นี่ครับราคาเปิดสำหรับแท่งเทียน bullish หรือแท่งเทียนขาขึ้นนั่นเอง ราคาเปิดอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนราคาปิดอยู่ด้านบนนะครับ ราคาเปิดกับราคาปิดเนี่ยก็คืออยู่ตรงขอบของเนื้อเทียนนั่นเอง ถามว่าเนื้อเทียนอยู่ไหน เนื้อเทียนก็คืออันนี้แหละครับ นะครับ ตรงแท่งของเขาเนี่ยแหละ อันนี้แหละคือ body นะ หรือเนื้อเทียนนั่นเอง ต่อมานะครับ สำหรับจุดสูงสุดอยู่ไหน จุดสูงสุดนะครับ เราจะเห็นว่าอยู่ตรงปลายสุดท้ายเลยนะของไส้เทียน และจุดต่ำสุดอยู่ไหนก็อยู่ตรงปลายสุดท้ายเลยครับของไส้เทียน อันนี้เนี่ยก็คือจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะ และนะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของไส้เทียน shadow หรือ wick นั่นเองนะครับ ไส้เทียนนะครับคือตัวแท่งนะครับ ตัวเนี่ยเส้นสีดำเนี่ยครับสองอันนี้นะที่ผมโยงไว้ อันนี้คือไส้เทียนนะครับ จบกันไปละ หก องค์ประกอบ อ่ะถ้าเรามาเป็นฝั่งนะครับแท่งเทียนแบบ bearish หรือแท่งเทียนขาลงกันบ้างอ่ะสีเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ จะสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีดำ สีขาว แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบ เราจับที่คอนเซ็ปต์เป็นหลัก อ่ะ แท่งเทียนขาลงนะครับ อย่างอันนี้เป็นสีส้มก็ช่างมันนะครับ แท่งเทียนขาลง อ่ะ นะครับ ราคาเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงขอบด้านบนของเนื้อเทียน อันนี้ราคาเปิด Open ต่อมาราคาปิดอยู่ด้านล่างนะครับ คือ close ตรงนี้นะครับ ด้านล่างของเนื้อเทียนและสูงสุดเหมือนเดิมนะครับ จุดสูงสุดจะอยู่ตรงปลายของไส้เทียน และต่ำสุดจะอยู่ตรงปลายของไส้เทียนครับ แล้วก็ตัวนะครับของไส้เนี่ยก็จะอยู่นะครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกับฝั่งขาขึ้น เพราะงั้นแล้วต่างกันตรงไหนล่ะ ต่างกันแค่ราคาเปิดกับราคาปิด จะเห็นว่านะครับอยู่นะครับสลับกัน ถ้าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เปิดอยู่ล่างปิดอยู่บน ถ้าเป็นแท่งเทียนขาลงราคาเปิดอยู่บนราคาปิดอยู่ล่างนั่นเองนะครับ จะเห็นลูกศรนะ ก็มีลูกศรเนี่ยขีดไว้ให้นะครับ อันนี้คือพุ่งขึ้น ส่วนนี้เป็นลูกศรขีดพุ่งลง เห็นไหมครับ ก็สื่อถึงราคาเปิดกับราคาปิดที่ต่างกันนั่นเอง จบกันไปสำหรับองค์ประกอบของแท่งเทียนนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อันนี้แหละสำคัญนะครับ เรารู้องค์ประกอบแท่งเทียนก็แค่พื้นฐานครับ ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะ แค่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่เมื่อเรารู้แล้วสิ่งที่เราต้องรู้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับการใช้แท่งเทียนหรือการเทรดเนี่ย ก็คือความหมายที่แท้จริงของเขา ซึ่งในที่นี้นะครับได้เขียนไว้ให้แล้วนะว่าความหมายแฝงที่แท้จริงของแท่งเทียนเนี่ย เขาต้องการจะสื่อว่าในช่วงการกระทำนั้นๆนะครับ ช่วงเวลานั้นๆในตลาดเนี่ย คนในตลาดเนี่ย นะครับทำอะไรกันบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยฝั่งไหนคือผู้ชนะ อ่า เวลาดูแท่งเทียนเราดูให้ลึกนะครับ เราดูกันไปถึงเรื่องของคนกันเลยทีเดียวว่า แต่ละแท่งเทียนที่ออกมานั่นน่ะไม่ได้ออกมาสุ่มสี่สุ่มห้านะ ออกมาเนี่ยเขามีการสู้กันระหว่างแรงขาขึ้นขาลงกันมากมายครับ กว่าจะมาจบเป็นหนึ่งแท่งให้เราเห็น ดังนั้นแล้วนะครับ เราควรจะตีความความหมายแท่งเทียนให้ลึกกันไปนะ ว่าเฮ้ยเกิดอะไรบ้าง เฮ้ยสุดท้ายใครชนะ และเราควรที่จะเชื่อในสิ่งนั้นนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราเชื่อแท่งเทียนแล้วเราจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องเอาไปวิเคราะห์ร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆนะครับ อันนี้โน้ตไว้เลยนะ อย่าดูแต่แท่งเทียน ให้ดูอื่นๆประกอบด้วยองค์ประกอบอื่นๆนะครับ แต่ว่าแท่งเทียนก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันในการตัดสินใจที่เราจะ action ทำสิ่งต่างๆในการเทรด นะครับ โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะนะครับ ที่แท่งเทียนแสดงออกมาเนี่ย เราจะตีความจากองค์ประกอบต่างๆครับ ที่แท่งเทียนเขาแสดงออกมา อ่ะ เรามาดูกัน อย่างกรณีนะครับ ภาพยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเดิมเลยแท่งเทียนนะครับ อลองนึกภาพนะว่าแท่งเทียนแท่งหนึ่งเนี่ย เมื่อเวลาเวลาหนึ่งตอนเปิดนะครับ เขานะครับอยู่ด้านล่าง แต่พอนะครับเปิดมาปุ๊บเขาอาจจะร่วงลงไปก่อน อ่ะ พอร่วงไปเสร็จแล้วเขาก็ดีดขึ้นไปเลยครับ ดีดขึ้นไปยาวๆเลยนะ ดีดขึ้นไปยาวๆจนถึงจุดสูงสุดนะครับ แต่พอตอนจะปิดนะครับ ปิดแท่งเนี่ยเขาก็กลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาปิดตรงนี้ ทำให้เป็นไงครับ ถ้าเราลองอ่านนี้ดูนะครับ ถ้าลองย่อยไปดูจริงๆเนี่ย มันจะลึกนะ เอาไว้วันเราคุยกันหลังนะครับ แต่ง่ายๆคอนเซ็ปต์คือมันมีโอกาสเป็นแบบนี้ นะครับ หรือจริงๆยังมีโอกาสเป็นแบบอื่นด้วยนะ โอกาสแบบอื่นจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ แท่งเทียนเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าราคาครับ ราคาขึ้นไปก่อนเลย อ่า ขึ้นไปเลยนะครับ ไปทำจุดสูงสุด แล้วถึงค่อยลงกลับมาอีกรอบ โอ้โห โหดร้ายมาก แล้วถึงไปทำจุดต่ำสุด นะครับ แล้วถึงจะวกกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาแล้วมาปิดตรงนี้ครับ กลายมาเป็นแท่งเทียนหน้าตาเหมือนเดิมเลย ที่เราเห็น แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรครับ สิ่งที่ต่างกันคือการเกิดขึ้นของเขานะครับ ในแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกันนะครับ อันแรกลงก่อนนะครับ แท่งนี้คือลงก่อน แล้วขึ้นถูกไหม แล้วก็ลงปิดนะ ง่ายๆ แต่อันนี้นะครับ ขึ้นก่อน แล้วลง แล้วขึ้นอีกรอบ โอ้โห เป็นรถไฟเหาะเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จริงๆแล้วแท่งเทียนเนี่ย โอ้โห มีความหมายแฝงอะไรได้เยอะมากนะ ถ้าเราดูลึกซึ้งจริงๆครับ ดูให้ลึกลงไปอีก โอเค ตามนี้นะครับ นี่ก็คือความหมายของแท่งเทียนนะ ความหมายแฝงของเขานะคือนะครับ การกระทำของคนในช่วงเวลานั้นๆนะ หนึ่งแท่งเทียนนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ และสุดท้ายฝั่งไหนชนะ เราจะเห็นว่าอย่างตัวอย่างที่เห็นเนี่ยสุดท้ายแล้วฝั่งของแรงซื้อหรือขาขึ้นชนะ กลับกันถ้าเป็นแท่งนี้นะครับ ก็คือฝั่งของแรงขายเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างจริงกันจากกราฟ อันนี้เป็นนะครับกราฟของคู่ จี ยู นะ ปอนด์ ยู เอส ดี นะครับ Time Frame Day เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่ง แท่งเทียนนะครับ เป็นตัวแทนของ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน Time Frame เปลี่ยนกรอบเวลานะครับ หนึ่ง แท่งเทียนก็จะแทนเป็นกรอบเวลานั้นๆนะครับ ตามนั้น ถ้าเปิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง แท่งก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง เปิดไป สี่ ชั่วโมง หนึ่ง แท่งก็คือ สี่ ชั่วโมง เปิดเป็น หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง แท่งก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ เปิดเป็น หนึ่ง เดือน หนึ่ง แท่งก็คือตัวแทนของ หนึ่ง เดือนนะครับ เปิดเป็น หนึ่ง นาที หนึ่ง แท่งก็คือตัวแทนของ หนึ่ง นาที นั่นเองนะครับ อันนี้เราเอา time frame day กันมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ เราลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับ เริ่มไล่จากเลยว่า อ่ะ แท่งนะครับในอดีตตรงนี้ อ่า เป็นแท่งนะครับ สีขาวก็คือแท่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็ยังเป็นแท่งขาขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งเป็นแท่งขาลงสีดำเล็กๆ แต่ปรากฏว่าไม่ยอมลงต่อ เห็นไหม บอกแล้วดูแต่แท่งเทียนไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแท่งสีขาวสวนขึ้นมา แล้วเขาก็ขึ้นต่อ อ่า เรายังไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นครับ เราแค่ดูว่าแท่งเทียนสุดท้ายแล้วเนี่ย ในวันวันในวันนั้นๆนะครับ หนึ่งแท่งคือหนึ่งวันเนาะ จากกราฟเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่า อ่า เราเห็นว่าเขาเป็นแท่งเทียนแบบนี้สวยๆก็จริงนะครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าในวันเขาอาจจะขึ้นลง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  แล้วกว่าจะมาปิดเป็นแบบแท่งเทียนสวยๆให้เราเห็นแบบนี้ก็ได้ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอก เราต้องย่อยลงไปดูใน time frame ที่เล็กลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผลสรุปก็คือวันนี้ฝั่งขาขึ้นผู้ชนะ และทำให้ราคาขึ้นต่อในวันถัดไป อันนี้คือการตีความง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะของแท่งเทียน หรือจะเป็นอีกสักตัวอย่างหนึ่งอ่ะนะครับ เอาเป็นตรงปลายนี้เลยละกันอ่ะเราจะเห็นว่าแท่งเทียนหน้าตานะครับ ค่อนข้างแปลกประหลาดเนาะ ไม่เหมือนกับโมเดลนะครับ ตัวอย่างพื้นฐานที่เราให้ดูเมื่อสไลด์ที่ผ่านมา ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาเรียนกันว่าแท่งเทียนนี้หมายความว่าอะไรนะครับ แต่ละแท่งเทียนโอ้มีมีหลากหลายเลยครับ ความหมาย โอเค อ่า โดยที่แท่งเทียนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นไง ไส้ด้านบนยาวมาก ไส้ด้านล่างนิดเดียวนะครับ ตัวเนื้อเทียนสั้นๆ ถูกไหมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นยังไงไม่รู้แหละนะครับ อาจจะราคาเปิดตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็นะครับ พุ่งขึ้น พุ่งลง แล้วก็พุ่งกลับไปปิดตรงนี้ อ่ะ กลายมาเป็นแท่งแบบนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นกันนั่นเอง อ่ะ อาจจะดูยากนิดนึงนะผมอาจจะวาดไม่สวยนะครับแต่จะให้สื่อแค่ว่านะครับสิ่งที่ราคาแสดงให้เราเห็นมันเกิดขึ้นหลายอย่างมากในระหว่างวันกว่าจะมาจบเป็นแท่งที่เราเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ว่าเขาจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามในระหว่างวันแต่เมื่อเขาจบวันเขาจบด้วยแท่งแบบนี้ก็แปลว่าแรงขาขึ้นนะชนะนะครับเพราะว่าเขาจะจบด้วยแท่งแบบ bullish แต่เป็น bullish ที่ไปอยู่ตรงแนวต้านเอาไว้วันหน้าค่อยมาเรียนกันนะครับอย่างที่บอกไปดูแต่แท่งเทียนอย่างเดียวไม่ได้นะเจ๊งนะครับต้องดูประกอบอื่นด้วยนะ โอเคครับ และอย่างแท่งต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นสีดำก็คือเป็น bearish นั่นเองก็นะครับเป็นการสื่อว่านะครับจบวัน ฝ่ายแรงขายเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็ราคาก็ลงต่อกันไป โอเคนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างแท่งเทียนเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลว่านะครับการที่เราดูแต่แท่งเทียนแล้วจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำไม่รู้รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่สามแล้วมั้งนะครับก็อย่าดูแต่แท่งเทียนแท่งเทียนดูตัดสินใจนะครับเข้าใจความหมายของเขาว่าสุดท้ายแล้วครับเขาเกิดอะไรบ้างนะครับใครคือผู้ชนะนะแล้วค่อยมาตีความหมายแท่งเทียนกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับเดี๋ยวจะมีความหมายแท่งเทียนกับตัวนู่นนี่นั่นนะครับรูปแบบชื่อต่างๆจะตามมาใน อี พี ถัดๆไปนะครับโอเค อี พี นี้เป็นเบสิกนะครับเพียงเท่านี้แหละที่อยากให้ทราบกันก่อนโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเราและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้เรื่องนี้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ของเขานะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ